สวัสดีครับทุกคน และที่นี่คือ AION สายเอเชียอยุธยา หรือ AION อยุธยาของเรานั่นเอง วันนี้เป็นวันที่จะต้องส่งมอบรถเจ้า Hyptec HT และมี AIONV ผสมปนด้วยเบ็ดเสร็จทั้งหมดในวันนี้นะครับ
อยู่ที่ประมาณ 13 คัน
และยังไม่พอในวันถัดไปเราจะมีการส่งมอบรถทยอยส่งมอบให้กับลูกค้าทาง AION อยุธยาทุกๆท่านเลยสำหรับลูกค้าที่จองเข้ามานะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมได้ตามคิวกันเรียบร้อยเลยนะครับ
เพราะว่าเราต้องการให้ลูกค้าทุกท่าน ประทับใจในการให้บริการของทาง AION อยุธยาของพวกเรา และอยากให้ลูกค้าทุกท่านแนะนำและบอกต่อให้กับทางลูกค้าท่านใหม่ๆ ที่สนใจในรถไฟฟ้า AION ทั้งนี้เราได้จัดเตรียมอาหารต่างๆ พร้อมกับเครื่องดื่ม เพื่อให้ลูกค้าที่มาในงานได้อิ่มหนำสำราญ ประทับใจและ
ได้รับความสุขจากที่พวกเราจัดเตรียมไว้ให้อย่างเพียบพร้อม
ขอแสดงความยินดีและขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้เกียรติและไว้วางใจให้กับเซลล์นันและทีมงาน AION อยุธยา ได้ดูแลจนถึงฝั่งฝัน เราหวังว่าการให้บริการของพวกเราจะทำให้ลูกค้าทุกท่านมีความสุข
เชื่อว่าปีใหม่นี้อาจจะวุ่นๆกันนิดนึงในส่วนของการส่งมอบนะครับ แต่ว่าผมก็จะไม่ได้หยุดเลย เพราะเรามีหน้าที่ที่จะส่งมอบรถลูกค้าทุกท่านที่ request กันเข้ามานะครับ อยากให้เราไปส่งมอบวันไหนก็แจ้งมาได้เลย ในงานนะครับผมต้องขอบคุณทางเจ้าของโชว์รูม AION อยุธยานะครับ คุณต๋องนะครับ ที่มาเป็นเกียรติเปิดงานให้ด้วยนะครับ และยังไม่พอในงานของเรานะครับผมก็ยังมีทางผู้บริหารของทาง AION Thailand นะครับ อย่างคุณหันษาและคุณก้องนะครับ ที่เข้ามาช่วยในส่วนของการเปิดงานนี้และมอบดอกไม้และตุ๊กตาให้ ส่วนตัวผมเหรอครับ ก็ออกมาตรวจเช็คสภาพรถอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ต้องขอขอบคุณทีมงานคุณภาพทั้งหมดจริงๆ ทั้งทีมช่าง ทั้งฝ่ายขายฝ่ายเอกสารทั้งหมดนะครับ ที่ทำให้มีรถพร้อมส่งมอบในวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณจริงๆนะครับผมที่ทุกคนให้ความร่วมมือช่วยเหลือกันและกันนะครับ จะบอกว่ารถทั้งหมดเป็นรถที่ผมส่งมอบคนเดียวเลยหรือไม่คำตอบคือเกือบหมดครับผม <laughs> แต่ว่าก็ต้องขอบคุณจริงๆครับผมรถยังมีอีกเยอะมากมายที่รอลูกค้ามารับจองและรับรถไปนะครับยังไงฝากกดถูกใจกด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เนื่องจากช่วง Motor Expo ที่ผ่านมานะครับผมทำให้ผมเสียงหายเสียงแหบแห้งไปเลยนะครับ จนไม่มีเสียงในการพูดคุยกับลูกค้าหลาย ๆ ท่านเลยนะครับผม ก็ตอนนี้สามารถมีเสียงเริ่มกลับมาพูดคุยได้แล้วบ้างนะครับผมต้องบอกเลยว่างานนี้มันดุเดือดจริง ๆ นะครับผมสำหรับงานช่วง Motor Expo นะฮะยังไงตรงนี้ฝากทุกคนดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมในช่วงปีใหม่นี้นะครับผมที่กำลังจะมาถึงนี้ อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพตัวเอง และมีความสุขกับการขับรถ AION ของเรากันนะครับ ถ้าสนใจรถไฟฟ้า AION นะครับผมหรือจะจบรถเก่าออกรถใหม่ยังไงก็ตามนะครับผมติดต่อเซลล์นันได้เลยตามที่อยู่นี้นะครับผม 094-097-9446 เบอร์นี้เบอร์เดิมเลยนะครับผมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย